ดีพี่น้องทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ และผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 22 นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ เมื่อวานของวันที่ 22 นะคะแอดก็ให้เด่น0ไปวิ่งรูดที่0นะคะ พี่น้อง ก็มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้อง ก็0550 ตัวที่แอดชอบติ๊กว่าชอบด้วยนะคะ เด่นมาวิ่งรูดมานะคะ บนไม่เข้านะคะ บน 61 เนาะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ ไม่เข้าบนและไม่เข้าล่างนะคะ รอบปกตินะคะ มาอีก 10 นะคะ ตัวที่แอดติ๊กว่าชอบนะคะ พี่น้อง แค่ 5 คู่เท่านั้นนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็มา ไปกาผิดพี่น้อง กาถูกสิจ้า ส่วนบนนะคะ 66 นะคะไม่เข้านะคะพี่น้อง ส่วนรอบ VIP มาอีกนะคะ 70 นะคะ ตัวที่แอดติ๊กว่าชอบเช่นกันนะคะ ตัวกลับนะคะ ก็ยังดีที่มาให้นะคะ 68 นะคะ ไม่เข้าเนาะสรุปนะคะเข้ารอบเฉพาะกิจล่าง 50 นะคะ และรอบปกติล่าง 10 นะคะ และรอบ VIP ล่าง 70 นะคะ พี่น้อง ก็ขอแสดงความยินดีดีใจกับพี่น้องของเราด้วยนะคะ ที่โชคดีไปนะคะ ตัวที่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 23 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋า ก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับวันที่ 23 นะคะ พี่น้อง แอดก็ได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วเนาะถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันที่ 23 นะคะแอดให้เด่น 3 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 นะคะ พี่น้อง ถ้าเข้าก็ดีใจกับพี่น้องนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวนี่คือความเสี่ยงนะคะ พี่น้อง เสี่ยงมากๆนะคะ เพราะว่าตัวเดียวนะคะ เสี่ยงสูงมากนะคะ มารูด 3 กันและจะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ทุกแนวทางนะคะ ต้องไปกลับเนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้แอดด้วยนะคะ ติ๊กตัวนี้ก่อนนะคะ แอดชอบเป็นพิเศษนะคะพี่น้อง 9339นะคะ 5335นะคะ 3113นะคะ มาแล้วมาอีกได้นะคะ 3443นะคะ พี่น้อง 5 คู่เท่านั้นนะคะสำหรับตัวที่แอดติ๊กให้นะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ ก็ตัวเดียวนะคะ ก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็อยากจะให้พี่น้องนะคะ รับชมอย่างระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมอย่างมีสตินะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ ยุคนี้นะคะ สมัยนี้นะคะ ต้องระวังให้มากๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ไป ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ